มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูเมนูอาหารเช้าครับ นี่ครับ ผัดยอดฟักม้งครับผม แล้วก็มีปลานิลแดดเดียวทอดครับ มาเพื่อนครับ ผมมาชิมให้ดูครับ <coughs> หวัดนิดนึงนะครับ <coughs> มา นี่ยอดฟักม้งก่อนเลย กับข้าวง่ายๆครับบ้านนี้ ไปครับ กรอบมากครับยอดฟักม้ง ปลานิลทอดแดดเดียว มาเพื่อนครับ ตักข้าวมากินพร้อมกันครับ พุงมัน พุงปลานิล อร่อยครับ กรอบ กับข้าวโดยรวมอร่อยครับวันนี้ ง่ายๆครับสไตล์แบบอาหารแบบบ้านๆครับโอเคครับเพื่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอทุกคนทานข้าวให้อร่อยบ้านนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ